จากคดีอุกอาจ มือปืนสังหารนายบุญเรียบ จันเพ็ง หรือผู้ใหญ่แดง อายุ สี่สิบหก ปี หลานชายแท้ๆ ของพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เกจิอาจารย์แห่งวัดบ้านไร่ ต่อหน้าเมียน้อย ซึ่งกำลังตั้งท้องได้หกเดือน โดยแก๊งมือปืน แต่งเครื่องแบบตำรวจ ทำทีเป็นนำหมายศาลไปแสดงให้ดูก่อนชักปืนกระหน่ำยิงผู้ใหญ่แดงสี่นัดซ้อน จมกองเลือดต่อหน้าคนงานก่อสร้างนับสิบคน โดยตำรวจพบว่า ผู้ใหญ่แดงมีชนวนความขัดแย้งหลายเรื่อง ทั้งเรื่องผลประโยชน์ภายในวัดบ้านไร่ เคยพัวพันคดีถล่มยิงเสียนาย ลูกศิษย์คนใกล้ชิดหลวงพ่อคูณ เคยติดคุก คดีปาดคอเมียหลวงของตนเอง ตบตำรวจจราจรกลางสี่แยกไฟแดง ชกกรรมการกลางสนามฟุตบอลที่โคราช และพัวพันคดีจ้างวานฆ่า หลานชายในตำรวจคนหนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข่าวรายงานจากวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ว่ามีศิษยานุศิษย์แวะเวียนเข้ามากราบนมัสการ พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดบ้านไร่ โดยหลวงพ่อคูณได้จำวัดพักผ่อนภายในกุฏิห้องพักส่วนตัว โดยมีคณะแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยมีนางคำมั่น วงการจนะรัตน์กับนางทองหล่อแก้วสถิตสุนทร น้องสาวแท้ๆ ของหลวงพ่อคูณอยู่ที่หน้ากุฏิด้วย ซึ่งนางทองหล่อแม่ของผู้ใหญ่แดงกล่าวว่า ความเป็นแม่ก็เสียใจเป็นธรรมดา ไอ้แดงมันไม่เอาพี่เอาน้อง มันเป็นคนไม่เอาใคร แม้แต่แม่ของมัน มันไม่เคยจับไม่เคยถาม ว่าอยู่อย่างไร กินอย่างไร มันไม่เคยเอาใคร นอกจากตัวของมันเอง ความจริงก่อนที่มันจะถูกยิงตายประมาณ ยี่สิบ วัน หลวงพ่อคูณ เดินออกกำลังกายตอนเช้า ได้แวะเข้ามาบอกฉัน พร้อมกับพี่น้องทุกคนว่า ให้ระวังคอยฟังเสียงปืน เขาจะฆ่าไอ้แดง ฉันคิดว่า หลวงปู่มีญาณวิเศษ ที่สามารถจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ จึงเตือนไอ้แดง ให้หลบหนีไปอยู่ที่อื่นสักระยะหนึ่ง แต่ไอ้แดงมันกลับไม่เชื่อ ยังบอกว่า หลวงปู่ไปผ่าตัดสมอง กลับมาวัดบ้านไร่ครั้งนี้ ทำให้ความจำเลอะเลือนไม่ปกติ เชื่อไม่ได้ นางทองหล่อกล่าว นางทองหล่อกล่าวต่อไปว่าไอ้แดงมันไม่เคยฟังเสียงใคร ใจมันโหด ใจมันเหี้ยม แม้แต่พี่น้อง มันยังกล่าวหาให้เป็นคดีความไอ้จันพี่ชายแท้ๆมันกล่าวหาว่าพี่จะฆ่ามันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้เรื่องยังอยู่ในชั้นศาลไอ้จันหมดเนื้อหมดตัวแล้วขายวัวขายควายแทบไม่มีเหลือไอ้จันมันไม่ใช่คนอย่างนั้น มีแต่ไอ้แดงนี่แหละ ที่โหดเหี้ยม แม้แต่เมียมันที่มีลูกด้วยกันสองคน มันยังโมโหเมียใช้มีดปาดคอตายอย่างโหดเหี้ยมหลังจากฆ่าเมียคนแรกตาย มันติดคุกได้สามปี พอออกจากคุกมาไอ้แดงก็ออกมารับใช้หลวงพ่อคูณ และก็มีเรื่องราวมาตลอด ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกับใครบ้าง มันไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟังดอก จากนั้นผู้สื่อข่าวเข้านมัสการหลวงพ่อคูณภายในห้องพักส่วนตัวซึ่งหลวงพ่อคูณกำลังเซ็นเช็คจำนวน ยี่สิบจุดห้า ล้านบาทบริจาคให้แก่วัดสุทธิจินดานำไปก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์และโรงเรียนปริยัติธรรม เพื่อให้ภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียน โดยหลวงพ่อคูณกล่าวว่าเงินที่เขานำมาบริจาคให้กู ความจริงนั้นเขามาฝากให้กูเป็นตัวแทนเขาในการก่อสร้างสาธารณกุศล เขามาฝากกูทำบุญ กูไม่เคยคิดว่าเงินที่เขานำมาบริจาคให้กูนั้น เป็นเงินของกู กูทำกูสร้าง กูบริจาค คนที่เขาบริจาคมา เขาก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย จะเก็บเอาไว้ทำไม ทำทำเสียให้หมดนั่นแหละถึงจะดี ถามถึงความรู้สึกที่ผู้ใหญ่แดงหลานชายแท้ๆถูกยิงตาย หลวงพ่อคูณท่านกล่าวว่าใครทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วมันก็ได้ชั่วเป็นธรรมดาใครทำอะไรไว้ มันก็ได้อย่างนั้น คนเราไปอยู่ที่ไหน เอาเปรียบเขาอยู่ร่ำไป มันจะดีได้อย่างไร อยู่ไหนก็อยากเด่นอยากดัง อยากเป็นหัวหน้า มันก็เลยเป็นหัวฟกหัวโนไป หลวงพ่อจะไปเผาศพผู้ใหญ่แดงหรือไม่ หลวงพ่อคูณกล่าวว่ากูไม่ไปดอกคนเก่งก็ให้ลูกเมียมันพากันเผากันไป มันเก่งไม่เข้าเรื่อง คนเก่งมันต้องไปอยู่โน่นชายแดนโน่น ภาคใต้โน่น เรื่องมันถูกยิงตายมันมีศัตรูที่ไหน กูก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาดอก มันจะไปอยู่ไปกินที่ไหน มันไม่เคยบอกกูดอกไอ้หลานเอ้ย พลตำรวจโทอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการภาคสามเปิดเผยว่าขณะนี้ตำรวจได้ตั้งประเด็นการสังหารไว้หลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวหรือคู่อริเก่าตามล้างแค้นเนื่องจากผู้ตายเคยมีประวัติไม่ดีหลายเรื่องซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขอเวลาให้ตำรวจได้ทำงานสักระยะซึ่งตนได้เร่งรัดให้ตำรวจดำเนินการโดยเร็วที่สุดและมอบหมายให้พลตำรวจตรีพีระเมฆวิเชียรรองผู้บัญชาการภาคสามและพลตำรวจตรีมหคพันธ์สุรคุปผู้บัญชาการนครราชสีมาดูแลรับผิดชอบคดีนี้โดยให้เรียกพยานทั้งหมดมาสอบปากคำพร้อมทั้งสเก็ตภาพคนร้ายที่ก่อเหตุพลตำรวจตรีมหคพันธ์กล่าวว่าเรียกพยานซึ่งเป็นคนงานกว่าสิบคนรวมทั้งญาติและภรรยาที่เห็นเหตุการณ์มาสอบสวนเกือบครบทั้งหมดแล้วพร้อมเตรียมสเก็ตภาพคนร้ายที่ลงมือสังหารเร็วๆนี้อีกทั้งยังได้แต่งตั้งให้พันตำรวจเอกสุพันธ์ประเสริฐสมรองผู้บัญชาการนครราชสีมาเป็นหัวหน้าชุดทำงานในการคลี่คลายคดีนี้ส่วนประเด็นการสังหารจะให้น้ำหนักทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์วัตถุมงคลภายในวัดบ้านไร่เรื่องชู้สาวและทะเลาะวิวาทและการสังหารเมียหลวงเมื่อหลายปีที่ผ่านมาส่วนสาเหตุหลักที่นำไปสู่การสังหารที่ชัดเจนก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ทำงานไปสักระยะหนึ่งก่อนจึงจะสามารถระบุได้พันตำรวจเอกสุพันธ์กล่าวว่าได้ลงพื้นที่อำเภอด่านขุนทดเพื่อสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาเบาะแสคนร้ายซึ่งพอจะได้เบาะแสคนร้ายบ้างแล้วขณะนี้ได้ตั้งประเด็นหลักของการสังหารผู้ใหญ่แดงไว้สองประเด็นใหญ่คือข้อขัดแย้งผลประโยชน์ภายในวัดบ้านไร่และขัดแย้งทางธุรกิจรับเหมาแต่ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวซึ่งผู้ตายเคยถูกกล่าวหาเรื่องจ้างวานฆ่าผู้อื่นและกรณีที่ถูกคนร้ายลอบยิงแต่ไม่เสียชีวิตถึงสองครั้งอีกด้วยผู้ตายเคยมีประวัติไม่ดีหลายเรื่องและเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่คนหนึ่งนอกจากนี้พลตำรวจตรีมาคพันธ์ก็ได้เดินทางนำเรื่องไปเรียนให้หลวงพ่อคูณทราบผู้ตายรู้ตัวว่ามีคนปองร้ายจึงจัดหาเสื้อเกราะกันกระสุนและอาวุธปืนมาไว้ป้องกันตัวและมีการตรวจค้นจับกุมในเวลาต่อมาเนื่องจากเป็นการครอบครองที่ผิดกฎหมายตรงนี้น่าจะมีประเด็นของความขัดแย้งกับบุคคลที่อยู่ในวงการเหล่านี้สูงมากโดยตำรวจจะมองไปที่ประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวเป็นเรื่องหลักส่วนเรื่องผลประโยชน์ในการจำหน่ายวัตถุมงคลภายในวัดบ้านไร่นั้นก็มีอยู่หลายเรื่อง ส่วนที่คนร้ายแต่งชุดตำรวจนั้น เพราะผู้ตายระวังตัวมากต้องคิดหาวิธีในการเข้าถึงตัวให้ได้ จึงปลอมเป็นตำรวจ พันตำรวจเอกสุพันธ์กล่าว พันตำรวจตรีมาคพันธ์กล่าวว่าสาเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามอยู่หลายประเด็นตั้งแต่เรื่องชู้สาวเนื่องจากผู้ตายเป็นคนเจ้าชู้มีเมียจนนับไม่ถ้วนต้องการผู้หญิงคนไหนจะต้องเอาจนได้ อาจเป็นสาเหตุการตายก็เป็นได้ ส่วนเรื่องการขัดผลประโยชน์ในวัดบ้านไร่นั้น เมื่อก่อนผู้ใหญ่แดงเป็นคนควบคุมวัตถุมงคล ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีเงินมีทองฟุ้งเฟ้อจะเอาผู้หญิงคนไหนก็ใช้เงินหวานจนลืมตัว นอกจากนี้ตำรวจจะให้น้ำหนักในด้านอิทธิพลมากเพราะผู้ใหญ่แดงก่อเรื่องก่อราวเอาไว้มาก ทำตัวใหญ่โตเป็นเหตุให้ถูกลอบยิงมาแล้วหลายครั้ง ผู้การโคราชกล่าวว่า ผู้ใหญ่แดงเคยทำกับคนอื่นเอาไว้มากหน้าหลายตาจนนับไม่ถ้วนเป็นคนอารมณ์ร้อนหุนหัน ไม่พอใจใคร มักจะตบเพื่อแสดงศักดา อย่าว่าแต่ชาวบ้านธรรมดาเลย แม้แต่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จราจรโบกรถยังถูกผู้ใหญ่แดงใช้ปืนตบหน้าไม่พอใจพระสวดมนต์เสียงดัง ก็ใช้อาวุธปืนยิงหลังคาอุโบสถวัดโคกรักมาแล้วแต่ก็ไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวด้วยเนื่องจากเกรงใจหลวงพ่อคูณ วันนี้หลวงพ่อคูณท่านก็บอกว่าไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรเลย มันทำเขาเอาไว้มาก ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ จะต้องสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุการตาย และจะเร่งติดตามคนร้ายรายนี้ มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด และนี่ก็คือ เรื่องราวของผู้ใหญ่แดง มาเฟียวัดบ้านไร่ ผู้เป็นหลานชายแท้ๆของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ